สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ หนึ่งในการเปรียบเทียบที่พบบ่อยที่สุดผู้คนใช้สำหรับ Bitcoin ก็คือ มันเหมือนกับการขุดทอง โดยมีอุปทานที่จำเป็นมาก นักขุดจะได้รับรางวัลเป็น Bitcoin ผ่านกระบวนการบันทึกลงในบัญชีแยกประเภทสาธารณะแบบกระจายที่เรียกว่าบล็อกเชน รางวัลนั้นน่าจะดึงดูดใจจริงๆ และมันเป็นเหตุที่ทำให้ผู้คนเริ่มขุดเหมืองด้วยอุปกรณ์ของตนเองมากขึ้นเรื่อยๆ การขุด Bitcoin ต้องใช้ซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ที่แข็งแกร่งในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนเกี่ยวกับโปรแกรมทุกๆ สิบ นาที เราจะพยายามแก้ไขบล็อกที่มีข้อมูลธุรกรรมล่าสุด โดยใช้ฟังก์ชัน hash การเข้ารหัสนี้ เป็นการเข้ารหัสทางเดียว โดยพื้นฐานโดยไม่ต้องใช้ key input และส่งกลับค่า hash ที่ดูเหมือนสุ่มแต่มีค่า hash คือค่าตัวเลขที่มีความยาวคงที่ซึ่งระบุข้อมูลโดยไม่ซ้ำกัน ซึ่งแสดงถึงข้อมูลจำนวนมาก เช่นเดียวกับค่าตัวเลขที่น้อยกว่ามากสำหรับลายเซ็นดิจิทัล เช่น หากคุณเปลี่ยนตัวอักษรของ Input ดั้งเดิม ค่า hash ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงจะถูกส่งกลับ นี่เป็นสิ่งสำคัญในการพิสูจน์อัลกอริทึมการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขุด Bitcoin และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ